ครับผมสวัสดีครับอ่า ก็ขอยินดีต้อนรับสู่ช่อง KTW ขอนแก่นนะครับผม วันนี้ผมมีอ่าชุดเซ็ตสำหรับลูกค้าท่านใดท่านใดที่สนใจอยากทำธุรกิจกิจการคาร์แคร์แบบ เริ่มต้นทำยังไงว่ามีอะไรบ้าง ผมจะมาแนะนำให้ดูนะครับผม ก็ในชุดนี้ก็ ย้ำว่าลงทุนไม่ไม่ถึงหลักแสนนะครับ หลักหมื่นนะครับผม ย้ำว่าหลักหมื่นบาทนะครับ ผมไม่ถึงแสนนะฮะ คุณก็สามารถเป็นเจ้าของกิจการคาร์แคร์ได้แล้วนะครับ อ่า แต่ละตัวนี้ก็คือเป็นหัวใจสำคัญของคาร์แคร์นะครับ มีตัวไหนบ้างเรามาเริ่มที่ตัวแรกกันเลยนะครับผม อ่า อันนี้ตัวแรกนะครับผม ที่ขาดไม่ได้ก็คือเป็นหัวใจหลักสำคัญของคาร์แคร์นะครับผม คนที่ทำคาร์แคร์ต้องมีตัวนี้นะฮะก็คือเป็นเครื่องฉีดน้ำนะครับผม ตัวนี้ เป็นของโปโลนะครับผมสปาเป็นรุ่นสปาร์ตันสิบแปดนะครับผม ตัวนี้ก็มีแรงดันสูงสุดอยู่ที่ อ่าหนึ่งร้อยแปดสิบบาร์นะครับผมสามารถปรับแรงดันขึ้นลงได้นะครับผม แล้วก็มีปืน ปืนฉีดมาเป็นปืนยาวนะครับผม นี่นะฮะ แล้วก็แถมสายอ่าเป็นสายไฮดรอลิกนะครับผม ก็มีสายฉีดเป็นไฮดรอลิกตัวนี้ยาวประมาณแปดเมตรนะครับผม แล้วก็มีอ่าหัวฉีด ทั้งหมดสี่หัวนะครับ ให้ท่านเลือกใช้ตามที่สะดวกได้เลยนะครับผม อ่าก็เป็น สินค้าของโปโลนะครับผมอ่า ตัวที่สองนะครับ ตัวนี้ก็ จะเป็นหัวใจหลักอีกตัวหนึ่งนะฮะก็จะมีเป็นเครื่องดูดฝุ่นนะครับ เครื่องดูดฝุ่นตัวนี้เป็นของโปโลนะครับ รุ่นออร่าเจ็ดสิบห้านะครับ ตัวนี้ถัง อ่าบรรจุอยู่ที่เจ็ดสิบห้าลิตรนะครับผม ก็ ตัวนี้มีสองมอเตอร์นะครับผม มอเตอร์ทำงานก็ดูดแรงพอสมควรครับกำลังกำลังวัตต์ของมอเตอร์ตัวนี้ก็อยู่ที่ประมาณอ่า สองพันสี่ร้อย วัตต์นะครับผม ก็เป็นเครื่องดูดฝุ่นก็สามารถดูดได้ทั้งดูดน้ำดูดโคลนดูดเปียกได้หมดเลยนะครับผม อ่า ตัวถัดมานะครับผม ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นอ่าเครื่องฉีดโฟมนะครับพ่นโฟมนะครับ เป็นของโปโลเหมือนกันนะครับ นี่นะครับ ตัวนี้เป็นถัง เจ็ดสิบ ลิตรนะครับ เป็นถังสแตนเลสเอ่อสแตนเลสสามศูนย์สี่นะครับผมเป็นถังอ่ากันสนิมนะครับผม ก็มีอุปกรณ์ครบใช้ทุกอย่างนะครับผม นี่ครับเป็นหัวฉีดหัวพ่นโฟมแล้วก็ตัวปรับแรงดันลมนะครับผมตัวนี้ก็จะใช้แรงดันอยู่ที่ประมาณ สี่ถึงห้า บาร์นะครับผมในถังก็บรรจุน้ำเจ็ดสิบลิตรต่อน้ำยา แปด แปดร้อยเอ่อแปดร้อยเจ็ดสิบซีซีนะครับผมไม่ถึงลิตรนะครับ ก็ใช้น้ำเจ็ดสิบลิตรต่อน้ำยาประมาณไม่เกินหนึ่งลิตรนะครับผม ก็สามารถพ่นโฟมได้ตามที่สะดวกนะครับผม อ่าเป็นหัวใจหลักตัวสุดท้ายนะครับผม ที่ใช้งานรวมๆในคาร์แคร์ก็จะเป็นตัวนี้นะฮะขาดไม่ได้ก็ปั๊มลมนะครับผม ปั๊มลมตัวนี้เป็นของวาโลนะครับผมอ่ามีขนาดถังอยู่ที่สอง สองร้อยลิตรนะครับผมมอเตอร์ก็จะอยู่ที่อ่า สามแรงนะครับผมสามแรงก็ มีลูกสูบสองหัวนะครับ ตัวนี้ก็ทำงานแรงลมอยู่ที่สี่ถึงแปดบาร์นะครับสูงสุดแปดบาร์นะครับผมแรงแรงดัน นี่นะครับ อ่าสินค้าทุกตัวของเรานะครับผมก็จะมีรับประกันให้ หนึ่งปีนะครับผมย้ำว่าหนึ่งปีนะครับรับประกันหนึ่งปีนะครับผมทุกตัวเลยนะฮะ ของก็ได้ของบริษัทของเรานะครับผม อ่าถ้าลูกค้าท่านใดสนใจก็ติดต่อเข้ามาที่อ่า ศูนย์ สี่ สาม สาม ศูนย์ หก เจ็ด เจ็ด ศูนย์ นะครับผมย้ำนะครับ ศูนย์ สี่ สาม สาม ศูนย์ หก เจ็ด เจ็ด ศูนย์ หรือว่าเป็นอ่า ไอ ดี ไลน์นะครับผม เค ที ดับเบิลยู ไลน์ หกพัน นะครับผม ก็ย้ำว่าชุดนี้งบไม่เกิน หนึ่งแสน บาทนะครับผมงบไม่เกิน หนึ่งแสน ย้ำว่าหลักหมื่นนะครับผมหลักหมื่นคุณก็สามารถเป็นเจ้าของกิจการคาร์แคร์ได้เลยนะครับผม อ่า ท่านใดสนใจก็อย่าลืมติดต่อเข้ามาที่ เค ที ดับเบิลยู ขอนแก่นของเรานะครับผม สำหรับคลิปนี้อ่าผมก็ ขอจบการรีวิวเพียงเท่านี้นะครับผมสวัสดีครับ